นกฟอพัสที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดแต่ก็รอดมาได้ค่ะ ผู้ปกครองเนี่ยแจ้งว่าฟอพัสมีอาการซึมกลืนอาหารยาก ขี้มีสีเขียว ส่งรูปขี้นกมาให้ดูเนี่ยคล้ายกับอาการติดเชื้อในทางเดินอาหารเลยครูปอยวิเคราะห์จากอาการที่เล่าคาดว่าน้องเนี่ยน่าจะรู้สึกอักเสบที่ทางเดินอาหารส่วนต้นทำให้กลืนอาหารยาก ซึม ขนพอง ขนฟู และเกิดการติดเชื้อทำให้ขี้เนี่ยเป็นสีเขียว จากนั้นครูปอยจัดยาให้หนึ่งชุดเลย วันที่ ห้า พฤษภาเนี่ยเริ่มสั่งยา ใช้เวลาส่งยาหนึ่งวัน และแนะนำวิธีการรักษาการป้อนยา จนวันที่ สิบ พฤษภาเนี่ยอาการเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะผ่านการป้อนยาได้ประมาณ สิบ วันค่ะ จนวันที่ สิบหก พฤษภาผู้ปกครองแจ้งว่าน้องเนี่ยหายเป็นปกติแล้ว แถมยังดื้อเริ่มซน แกล้งอมยาไว้แล้วก็แอบคายทิ้งได้ด้วยนะคะ เคสนี้เนี่ยทำให้ครูปอยรู้เลยว่านกสีพื้นพื้นพันธุกรรมและยีนในร่างกายเนี่ยมีผลมากๆต่อการรักษา ฉะนั้นแล้วถ้าใครเนี่ยอยากเริ่มเลี้ยงนก แนะนำให้หานกสีพื้นพื้นราคาไม่แพงเนี่ยมาเริ่มต้นเลี้ยงก่อนนะคะ เพราะร่างกายของเขาเนี่ยจะค่อนข้างแข็งแรงกว่านกสีสูงราคาแพงค่ะ